เรา กำลังเดินทางไปร่วม งาน โยมณรงค์โชควัฒนาซึ่ง ครบรอบวันเสียชีวิตหรือว่าจากพวกเราไป ซึ่งเป็นผู้ที่ มีอุดมการณ์เดียวกันที่เราจะสร้างสันติภาพสู่สันติสุขโลก ซึ่ง เราจะดึงธรรมะกลับมาสู่โลกของเรา ให้โลกของเราได้ร่มเย็นต่อไป ซึ่งเรามีอุดมการณ์เดียวกัน หัวจิตหัวใจในการพัฒนาสังคม ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ให้ยืนหยัดนะแล้วก็เป็นต้นแบบของ คนทั่วโลกได้ เป็นที่พึ่ง ได้เป็นแนวทาง แนวทางในการปฏิบัตินะ ทีนี้ก็มีคนสงสัย อยู่มากว่าเอ๊ะ การสร้างสันติภาพสู่สันติสุขโลกนั้น ก็มีหลายฝ่ายหลายหมู่หลายเหล่าหลายว่าองค์กรที่กำลังคิดร่วมกันทำคิดสร้างไม่ว่าศาสนาไหน แม้ก็ รวมล้วนแต่ คิดจะทำนะมานานแล้ว แต่ไม่ประสบความสำเร็จสักที ศาสดาทุกศาสนาก็ล้วนแต่คิดว่าจะสร้าง สันติภาพ โลกนะ ตามตามหลักแล้วเราต้องเข้าใจให้ชัดเจนคำว่าสร้างสันติภาพ คือความสงบ ร่มเย็นทางกายภาพ คือสิ่งแวดล้อมสังคมชุมชนต่างๆที่เป็นเห็นมองเห็นภาพนี่ มีความสงบร่มเย็น นี่และสันติสุขก็คือความสงบร่มเย็นทางจิตใจของเรา ทั้งกายทั้งใจเรา ได้รับความสงบร่มเย็น นั่นแหละมันนำมาถึงคำว่า สันติภาพสู่สันติสุข จากตัวเราสู่สังคมและก็ทั่วโลก ทีนี้เป้าหมายของเราคือทั้งโลก เพราะฉะนั้นเราต้องดึงธรรมะมาสู่โลกของเรา ให้คนเข้าใจในหลักธรรมที่แท้จริง ศาสดาหรือบางศาสนานั้นก็อาศัยความเมตตา เป็นหลักในการ อาศัยความเมตตาเอื้ออาทร แต่ในการสั่งสอนบางทีเนี่ยยังไม่บรรลุในธรรมนั้น ยังไม่เข้าใจอย่างลึกซึ้ง ก็มองแล้วก็ใช้ความเป็น ความคิดของตัวเอง ความจิตของตัวเองที่เข้าใจเอาเองว่าควรเป็นอย่างนี้ควรทำอย่างนี้ มันก็นำมาสู่ความขัดแย้ง นะมองความแตกต่าง ว่าทุกคนต้องทำเหมือนฉัน ต้องแบบนี้ ต้องเสมอภาคกันโดยที่ ให้ทุกคนเนี่ยเท่าเทียมกัน แบบไร้เหตุผล เนี่ยซึ่งทุกคนมีกรรมเป็นของตนเอง ยากที่จะให้ คนแต่ละชั้นนี่เสมอกันได้ นะนี่คือความคิดผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิอยู่ในจิตในใจ นะนึกว่าตัวเองทำได้แล้ว ก็อยากให้คนอื่นทำนะ แบบตัวเอง นะได้เหมือนตัวเองเห็นแบบตัวเอง แล้วกลายเป็นว่าไปข่มเหงคนอื่นเขาได้ เนี่ยก็มันเป็นมิจฉาทิฏฐิอยู่ บางลัทธิบางศาสนา ก็มองว่าต้องใช้อาวุธเท่านั้น ใช้อำนาจเท่านั้น ต้องแข็งแกร่ง ถึงจะบังคับข่มขู่ ให้คนอื่น อยู่ภายใต้อำนาจภายใต้การกระทำ หรือว่าภายใต้การนำของตัวเอง นี่มันก็เป็นมิจฉาทิฏฐิ อีกอย่างหนึ่งที่ที่เขามองไม่ออก เพราะเขามองว่า ทุกคนต้องมีอุดมการณ์เดียวกันล้วนๆใครคิดอย่างแตกต่าง ถือว่าผิด ต่อเบื้องบน อาจจะนำพระเจ้ามาเป็นหลัก หลักยึดเหนี่ยว อันนี้ก็เป็นยังเป็นมิจฉาทิฏฐิอยู่ ซึ่งตามหลักความเป็นจริงแล้วนี่ ถ้าเรามองด้วยด้วยความเป็นธรรมแล้วเนี่ย ทุกคน ล้วนแต่มีกรรมที่เราเคยทำร่วมกันมาแต่ก่อน เป็นเป็นหลัก สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม หลักของพระศาสดาของเราคือพระพุทธเจ้าของเรานั้น ให้เชื่อ เชื่อกฎเกณฑ์แห่งกรรม คือเชื่อการกระทำของตัวเอง ซึ่งมันเป็นหลักสากลอยู่แล้ว คนจะมีศาสนาหรือไม่มีศาสนาเนี่ย ก็ล้วนแต่เชื่อการกระทำของตัวเองเป็นหลักอยู่แล้ว นะคือหลักความเป็นจริง หลักแห่งกฎเกณฑ์แห่งกรรมเป็นหลักแห่งความเป็นจริงคือการกระทำของตัวเอง ไม่ได้เชื่อสิ่งใด นะ คือเราทำอะไร ทุกอย่างล้วนแต่เกิดจากการกระทำของเรา ทั้งสิ้น นี่คือ คนที่ ไม่มีศาสนาเขาก็เชื่ออย่างนี้ นะพุทธศาสนาของเราก็เชื่ออย่างนี้ นะเพราะหลักเหล่านี้เป็นหลักแห่งความจริงที่เห็นมัน ที่เห็นได้เด่นชัดในขณะปัจจุบันนี้เองอย่างเช่นเราทำความดี เราก็ความดีส่งผลแล้วก็มีความสุข เราทำบาปทำชั่ว สิ่งที่เราทำก็ส่งผลให้เรามีความทุกข์ ไอ้สิ่งเหล่านี้แหละมันเป็นกฎตายตัวเป็นกฎของกรรม เป็นกฎของธรรมะ อยู่แล้ว มันเป็นเช่นนั้นอยู่แล้ว เนี่ยไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่สร้างอะไรไว้ก็ต้องได้รับผลของมันเช่นนั้น เป็นธรรมดา นะทีนี้ หลักเหล่านี้แหละมันนำมาซึ่ง ความจริงทั้งหมดทั้งมวลแม้แต่ มนุษย์ทั้งหลายหมู่เทพเทวาทั้งหลายหรือว่าจิตวิญญาณที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ย ก็เป็นไปตามกรรมอยู่แล้ว และอำนาจฤทธิ์เดชเหล่านั้นมันก็มีอยู่แล้วเพราะเขาไปทำหน้าที่ของเขาอยู่แล้ว ทีนี้เราจะดึงพลังงานอย่างนั้นมาได้อย่างไร เราต้องเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ว่า จิตวิญญาณทุกดวงเนี่ยที่เกิดขึ้นมาในโลกนี้นี่ ล้วนแต่เป็นเผ่าพันธุ์กัน นะล้วนแต่มีความหวง หึง ห่วงเป็นธรรมดา เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเทพเทวดาพรหม หรือว่าเจ้าที่เจ้าทางทั้งหลายทั้งปวงก็ล้วนแต่ทำหน้าที่ มีความห่วงหาอาทร มีความเป็นห่วงต่อ โลกของเราอยู่ เพราะว่าเราเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น นี่หมายถึงว่า จิตวิญญาณผู้ที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ผู้ที่รักษาคุณงามความดี ก็ย่อมเป็นห่วง ห่วงหาอาทร ต่อลูกหลานบริวารญาติมิตร ที่ยังใช้ชีวิต อยู่หรือล่วงลับไปแล้ว ถ้าเราอยู่ภายใต้พื้นฐานแห่งกรรมดีหรือว่าความดีแล้วนี่ ความดีทั้งหลาย ก็ อยู่ในหัวจิตหัวใจอยู่ในสัญญาขันธ์ ของเราเอง เกิดเป็นพรหมเป็นเทพมันก็ต้องมีความห่วงเป็นธรรมดามีความหึงเป็นธรรมดาอย่างบุรพามหากษัตริย์ของเราเนี่ย ก็ต้องหวงแหนแผ่นดินเป็นธรรมดา นะใครมาทำร้ายล้างผลาญ ก็มีความโกรธเป็นธรรมดา อาฆาตพยาบาทเป็นธรรมดา นี่เลยคือจิตของทุกดวงก็ล้วนแต่มีสภาวะอย่างนี้ นะ นะนอกจาก ผู้ที่รักษาคุณงามความดีแล้วนี่มันก็ยังมีพวกอธรรม หรือว่าพวกพยามาร ที่เขายังไม่เข้าใจสิ่งเหล่านี้ มักใหญ่ไฟสูงใช้อำนาจ ครอบงำใช้ความเป็นใหญ่อำนาจเป็นใหญ่ความแข็งแกร่งเป็นใหญ่ เนี่ยเที่ยวข่มขู่คนอื่น มองไม่เห็นดีความดีความเลวมองไม่ออกก็มีอันนี้เขาเรียกว่ามี ลักษณะของพวกพยามารก็มี นะซึ่งตอนนี้ยุคนี้นี่ พยามารทั้งหลายกำลังครองโลกของเราอยู่คือความเป็นอธรรม มองไม่เห็น ไม่เห็นธรรมที่แท้จริงไม่เข้าใจธรรมที่แท้จริง เป็นลักษณะของอธรรมที่ครองโลก ครองเมือง ทำให้ ความวุ่นวายมันเกิดขึ้นทุกหย่อมหญ้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสงคราม เรื่องของความ แข่งแย่งชิงดีชิงเด่น บ้าอำนาจ หรือว่าข่มขู่ล้างผลาญ ตอนนี้มันมีไปทุกหย่อมหญ้าไปทั่วโลก โดยไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยเกิดมาทำอะไร เกิดมาเพื่ออะไร นะแล้วจะไปไหน ยังมองไม่ออกบุคคลเหล่านี้ก็จะใช้ชีวิต ที่ไม่เข้าใจ มีโอกาสก็ฉกฉวย มีโอกาสก็กลั่นแกล้งชิงดีชิงเด่นกัน ก็ ไม่เข้าใจดีเลวเป็นยังไงไม่เข้าใจ มันก็ไม่ต่างอะไรกับพวกสัตว์เดรัจฉานทั่วไป ที่ใช้ชีวิตเหมือนสัตว์เดรัจฉาน นี่คือลักษณะของ พวกอธรรมทั้งหลาย นี่ ซึ่งเราเกิดเป็นมนุษย์นั้นน่ะ ที่จริงแล้วมันก็ต้อง รู้จักดีรู้จักเลวรู้บาปรู้บุญรู้คุณรู้โทษ รู้ประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์นี่คือลักษณะของความเป็นมนุษย์ ธรรมะของมนุษย์เป็นเช่นนี้ ทีนี้ พอเรารู้จัก สิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ยนะ เราเห็นเพศเห็นภัยเห็นเหตุปัจจัยที่จะทำให้เรา เกิดความวุ่นวาย ซึ่งได้มาร่วมกันคิด แม้แต่โยมณรงค์เองที่เรากำลังจะร่วมงานนี้ ก็เราได้คุยกันได้สนทนากัน เราก็มีแนวคิดร่วมกันว่าจะสร้างสันติภาพสู่สันติสุขโลกร่วมกัน แต่ท่านก็เสียไปแล้ว ทีนี้ก็มีคนสงสัยว่าเอ๊ะ แล้วจะทำยังไง จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรที่ยากเย็นถ้าคนเข้าใจในธรรม เอ่อคือพึ่งพาตนเองให้ได้ วิธีที่จะสร้างสันติภาพก็คือเราต้องสร้างความแข็งแกร่งให้เกิดขึ้นกับตัวเราก่อน เราต้องเป็นที่พึ่งของเราก่อน เอ่อคือเราต้องรักษา ความดีของเราเอาไว้ให้มั่นคงให้เหนียวแน่น เพราะความดีจะนำเราไปสู่ความสงบร่มเย็นความสุข หรือว่า ถึงตายไปแล้วเราก็ไปสู่ที่ สวรรค์ หรือว่าเดินทางเข้าสู่นิพพาน นี่คือบทบาทหน้าที่ที่เราต้องทำอยู่แล้ว ถ้าเราพึ่งพาตนเองได้แล้วเนี่ย เราก็ส่งเสริมและสนับสนุนให้คนอื่นได้มีโอกาส ได้สร้างความดี หนึ่งก็เขาจะได้พึ่งตนเองได้ สอง เขาก็จะได้เป็นที่พึ่งให้คนอื่นได้ ถ้าเรามีมอง เป็นผู้ที่มองเห็นการไกล หรือว่ามองเห็นตามความเป็นจริงเช่นนี้ ก็ช่วยกัน โดยหันมาพึ่งพึ่งพาตนเอง ทุกวันนี้นี่ คนไม่เข้าใจ มัวแต่ไปเรียกร้อง สิทธิและเสรีภาพ ไกลตัวนอกตัว มัวแต่ อยากให้คนอื่นช่วยอยากให้คนอื่นทำ ใช้กิเลสตัณหาครอบงำใช้อวิชชาครอบงำผลักไสให้คนอื่นได้ทำหน้าที่ แล้วก็ละเมิดหน้าที่คนอื่นเขานี่คือความวุ่นวายที่มันเกิดขึ้นทั่วโลกซึ่งเรามองไม่ออก ถ้าเรายังใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้ ไม่รู้จักหน้าที่ของตัวเอง เที่ยวละเมิดหน้าที่ของคนอื่น แล้วเที่ยวบิดเบือนความจริง ไม่เอาความจริงมาพูดกัน ไม่มีพลังสามัคคีไม่มีความกตัญญูรู้คุณกตัญญูรู้คุณต่อแผ่นดินแล้วนี่ ทุกอย่างมันก็จะมีแต่ความวุ่นวายไม่จบไม่สิ้น นี่ เหตุมันก็จะรุนแรงไปเรื่อยนะไม่มีวันจบสิ้นได้เลย เหมือนกับสงครามโลกกำลังที่จะเกิดขึ้น นี่ก็ด้วยสาเหตุที่ เราไม่เข้าใจธรรมะไม่มีธรรมะในหัวจิตหัวใจ เรา ไม่เห็นสัตว์ โลกเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตาย เราไม่มีพลังสามัคคีในการสร้างคุณงามความดี มีแต่เอารัดเอาเปรียบกัน นี่แหละเหตุที่มัน เป็นอยู่ทุกวันนี้วุ่นวายอยู่ทุกวันนี้ เพราะเราเห็นแก่ตัวกัน ไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม ถ้าเรามาหันมาทำ บทบาทหน้าที่ของเรา นะคือ มาสร้างตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้นไม่ว่าจะมีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนขึ้นนี่เราก็สามารถรักษาได้โดยใช้หลักธรรมะง่ายๆอย่างนี้ พอเรารักษาโรคได้เราก็บอกต่อคนอื่นให้รักษาโรคได้เหมือนเรา เราทำมาหากิน เลี้ยงท้องเราได้สมบูรณ์ทำได้แล้วนี่ แล้วเรามีเหลือกินเหลือใช้แล้ว เราก็เผื่อแผ่คนอื่นเขา เหลือกินเหลือใช้ก็เก็บขายได้ นี่ก็คือช่วยสังคมได้อีกแนวหนึ่งคือหลักของความพอเพียงพอดี ที่ศาสตร์ของพระราชานั้นคือเป็น ปรัชญาที่จะทำให้สังคมอยู่อย่างมีความสุข มั่นคงในชีวิตทรัพย์สิน และยั่งยืนตลอดไป นี่คือศาสตร์ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราได้วางเอาไว้เพราะฉะนั้นเราก็ขับเคลื่อนพลังพวกนี้ ให้สู่ชุมชนให้สู่สังคมให้เข้าใจ หยุดการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน ให้เห็นเป็นสัจธรรม เราอยู่ได้ คนข้างเคียงอยู่ได้ เนี่ยความสงบร่มเย็นมันก็จะเกิดขึ้น ถ้าเรามัวแต่แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นเนี่ย มันก็จะมีแต่ความวุ่นวายไม่จบไม่สิ้น สันติภาพก็ไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นได้ ไม่ว่าเราจะแก้ไขปัญหาอย่างไร ถ้าเรายังเห็นแก่ตัวอยู่มากมายเช่นนี้เนี่ยแม้แต่ ต่างชาติที่กำลังห้างหันล้างผลาญกัน เพราะว่าความเห็นแก่ตัวนั่นเอง เนี่ยก็ส่งเสริมและสนับสนุนให้เกิดสงครามโลกอยู่ตลอดเวลา เพื่ออะไรเพื่อจะขายอาวุธ เพื่อจะขาย สินค้า มันแม้ในเชิงของผู้มีอำนาจ ที่จะหลอกลวง หรือว่าที่จะส่งเสริม ให้คนอยู่ภายใต้อาณาจักรของตัวเอง นี่ ขัดแย้งกัน นี่เหมือนประเทศไทยของเรานี่แหละเขาก็ส่งเสริมให้พวกเราได้ขัดแย้งกัน เพื่อเขาจะได้กลืนประเทศไทยของเรา อย่างสะดวกสบาย ให้พวกเรา ลบกันเองทะเลาะกันเอง เหมือนที่ประเทศพม่าก็เหมือนกัน ให้ ให้ขัดแย้งกันอย่างเงี้ยก็เรียกว่า สร้างความปั่นป่วน ยุยงส่งเสริม ให้ก่อเกิดความขัดแย้งเกิดการประท้วง แม้แต่ผู้นำเองก็เห็นแก่ตัวคือนี่สิ่งเหล่านี้ก็คือประโยชน์ส่วนตัวประโยชน์กับพรรคพวกเพื่อนพ้อง ไอ้ความนี้เป็นหายนะเป็นความวิบัติอยู่แล้ว พวกเราถึงต้องมาแก้ไขใหม่เปลี่ยนแปลงใหม่ เราชาวไทยชาวพุทธเนี่ย เราต้องมาหันมาใหม่ เปลี่ยนปฏิวัติตัวเองใหม่ เพื่อที่จะ ให้สังคมดีขึ้น โดยมาศึกษา ทำความเข้าใจ กับวัฒนธรรมประเพณีของเรา สร้างวัฒนธรรมใหม่ขึ้นมา ให้พวกเราได้มีความเอื้ออาทรต่อกัน เนี่ยคือเป็นคนที่ขยันขันแข็ง พยายามที่จะ สร้างคนให้เกิดปัญญาขึ้นให้ศึกษาให้เข้าใจ ว่าเราจะอยู่ร่วมกันได้อย่างไร ประเทศไทยของเราจะอยู่อย่างไรซึ่งประเทศไทยของเรานั้นมีวัฒนธรรมที่ดีงามอยู่แล้ว นะวัฒนธรรมเก่าๆนั้นน่ะนั่นน่ะนำมาซึ่งปัญญาอยู่แล้ว นี่ถ้าเรารู้ ด้วยปัญญาว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี่มันต้องเอื้ออาทรต่อกันสร้างประโยชน์ตัวเอง ให้ถึงพร้อมนี่คือพึ่งตนเองได้แล้วนี่ ก็เป็นที่พึ่งของคนอื่นเขาอันนี้แหละเขาเขาเรียกว่า ระบบการสร้างปัญญา ให้ทุกคนรู้บทบาทหน้าที่ของตัวเอง ให้เกิดคุณภาพมีความรับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเอง เพื่อตัวเองจะได้ พัฒนา ตัวเองให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองขึ้น มีความขยันขันแข็งอดทน มีความกตัญญูรู้คุณต่อแผ่นดิน ก็พอเราอยู่ ตัวแล้วหรือพึ่งตัวเองได้แล้ว เรา ก็มาจุดช่วยสังคมเกื้อกูลสังคม เออ อย่างเช่นเราก็ภาษีอากรต่างๆเราก็เสีย การสร้างบุญสร้างกุศลต่างๆถ้าเรามีเหลือกินเหลือใช้ เราก็ร่วมกัน บริจาค ทรัพย์สินเงินทองมั่งอะไรที่เรามีเหลือกินเหลือใช้เราก็ร่วมกัน ต่างคนต่างมีส่วนร่วม ในการพัฒนาสังคม เนี่ยถ้าทุกคน มีแนวความคิดอย่างนี้ ความสัน ก็จะก่อเกิดสันติภาพ คำว่าสันติภาพเกิดขึ้นเราคือไม่เบียดเบียนใคร นั่นแหละคือหลักมัน ง่ายๆเลย ใช้หลักแบบง่ายๆ คือเรารักษาศีลห้า เอ่อเราไม่เบียดเบียน เรามีศีลห้าอยู่ในจิตในใจของเรา เนี่ยเราไม่เบียดเบียน เรา พอเราไม่เบียดเบียนปุ๊บ เนี่ย สังคมก็จะไม่เบียดเบียนเรา ถ้าเราเบียดเบียนเขาเขาก็เบียดเบียนเรานี่คือมันเป็นกฎเกณฑ์แห่งกรรมถ้าเราเข้าใจกฎเกณฑ์แห่งกรรม เราก็อยู่ในศีลในธรรมอย่างสง่างาม นะก็เป็นที่พึ่งคนคนอื่นได้เนี่ยแล้วก็ขยันขันแข็ง พัฒนาตัวเองให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นเก็บหอมรอมริบ นะก็ พอมีฐานะดีขึ้นก็ช่วยคนอื่นขึ้น ทีนี้ลักษณะของการพึ่งพากันเนี่ย มันบางคนที่มีวิบากกรรมหนัก หรือว่าเป็นคนที่ตกทุกข์ได้ยากลำบาก ถึงตกทุกข์ได้ยากลำบากยังไงเราก็ยังมีสองมือสองเท้าอยู่ นะเราก็ใช้แรงงาน แรงกายแรงใจของเราเนี่ยนะถ้าเราเป็นคนมีปัญญา ไม่มีเงินไม่มีทรัพย์สินเงินทอง เราก็สามารถช่วยสังคมได้โดยใช้ แรงกายแรงใจแรงสติปัญญาของเรานี่แหละ ในการพัฒนา ส่วนผู้ที่มีฐานะที่สูงขึ้น ไม่มีเวลาที่จะมา ทำสิ่งเหล่านี้ กำลังไม่เพียงพอที่จะทำสิ่งเหล่านี้ เราก็สามารถที่จะ บริจาคทรัพย์สินเงินทองที่เราเหลือกินเหลือใช้ นะมาเพื่อที่จะให้ คนที่มีกำลัง หรือว่ามีสติปัญญาพอที่จะมาสร้างสรรค์สังคมของเรา นะ ให้เกิดการพัฒนาขึ้น นะอย่างเช่นวัดวาอารามต่างๆหรือว่ามูลนิธิต่างๆที่ เขาทำงานการพัฒนาสังคม เพื่อสาธารณประโยชน์ต่างๆเนี่ย เราก็เอื้ออาทรต่อกัน นะการพัฒนาคนเนี่ย ก็คือสร้างคนให้เกิดปัญญา สร้างคนให้เกิดคุณภาพ มีคุณภาพมีศักยภาพขึ้น อย่างเช่นผู้ป่วยเนี่ย เราก็สามารถที่ จะดูแลและพัฒนาให้ หายจากโรคภัยไข้เจ็บแล้วนี่พึ่งพาตนเองได้ หรือว่าผู้สูงอายุทั้งหลายผู้ด้อยโอกาสทั้งหลาย เราก็ค่อยๆช่วยให้เขามีโอกาสได้ช่วยสังคมได้ ในในเปิดโอกาสให้เขา ดูแลกัน นะทุกคนต่างมีจิต ที่มุ่งมั่น ต่อในการพัฒนาสังคม ถ้าจิตทุกดวง พร้อมที่จะเอื้อประโยชน์ต่อสังคมแล้วนี่ นี่ สังคมก็จะมีแต่ความสุขมีแต่ความร่มเย็น คือเราดูง่ายๆเลย นะสังคมตอนนี้ มันแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น มันมีแต่กอบแต่โกยโกงกินกักตุน มันก็เลยมีความขัดสนจนยาก มีแต่ความขาดแคลน มีแต่ความเดือดร้อนเพราะมันแย่ง แต่เราหันมาทุกคนเนี่ยมาพึ่งพาตนเอง นะต่างคนต่างสนับสนุนกัน ให้ส่งเสริมคนดีได้มีหน้าที่ในสังคม นะสนับสนุนกันสร้างความดีพัฒนาความดีพัฒนาสังคม ให้อบอุ่น ให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรือง นะ สังคมแห่งการให้สังคมแห่งการแบ่งปัน นี่โลกของเราก็จะมีแต่ความสุข โลกของเราก็จะมีความสงบร่มเย็น นี่ ทิศทางของเราก็จะไปทางเดียวกันคือสวรรค์นิพพาน นี่นี่คือหลักของมนุษย์ที่ควรรู้ควรเห็นควรเป็น คือเราถ้าเรามุ่งตรงต่อ นิพพานแล้วหรือว่ามุ่งตรงต่อความสงบร่มเย็นมีความสุขนะหรือว่าสวรรค์นิพพานเนี่ย นะสิ่งเหล่านี้ มันก็ทำเดียวที่เราจะทำก็คือการสร้างคุณงามความดี การสร้างความดีนั่นแหละก็คือการส่งเสริม หรือการพัฒนาสังคม ให้อยู่เย็นเป็นสุข ก็เรียกว่าสร้างสวรรค์บนเมืองมนุษย์ นี่ถ้าเราอยู่กันอย่างมีความสุขตายไปเราก็มีความสุขนะสวรรค์ก็เป็นที่ตั้ง นะถ้าเรามุ่งเน้นที่จะต่อยอด เข้าสู่แดนนิพพาน ในเมื่อมีทุนแล้วนี่ มีบุญพอแล้วนี่ เราก็สลัดความเป็นตัวเป็นตนออกคือไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เราทำเป็นเรื่องของปรมัตถ์เป็นเรื่องของความ หลุดพ้นมันเป็นเรื่องของเหนือเหตุเหนือผลตรงนี้เราสลัดตัดทิ้ง ไม่แต่ไม่ใช่ขี้เกียจขี้ค้าน คือเราถึงพร้อมแล้วนี่ ความดีเราถึงพร้อมแล้วนี่ เราก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นเหมือนเราให้ใครให้ทานแล้วก็ทานอย่างบริสุทธิ์ใจ เนี่ยทานบริสุทธิ์ใจยังไงทานบริสุทธิ์ใจก็คือให้ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนเลยสร้างคุณงามความดีก็คือความดี เราไม่ได้เอาความดีมานั่งใส่ตัววรฉันเธอ หรือว่าใครทั้งสิ้น ทำความดีแล้วก็จบที่ความดีความดีจะตอบสนองหรือไม่ตอบสนอง เราก็ไม่ใส่ใจ แต่ยังไงสิ่งที่เราทำดีนั้นมันก็ต้องส่งผลให้เรามีความสุขอยู่แล้ว แต่ผู้ที่หวัง เข้าสู่แดนนิพพานนั้นเราทำทุกอย่างเป็นเรื่องของการสลัด ออกจากจิตจากใจของเราไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นผู้ทำนะไม่มีใครไม่มีอะไร เรามาสร้างองค์กรเรามาทำความดีร่วมกัน เพื่อพัฒนาความดี สู่โลกของเรา ให้มหาชน ทั้งหลาย ได้อยู่เย็นเป็นสุขปลอดภัย กันทั่วหน้านี่เราก็ต้องดึงธรรมะกลับมาต้องสร้างคนให้เกิดปัญญาขึ้นต้องสร้างงานพัฒนาสังคม ให้ก่อเกิด ความร่มเย็นให้ก่อเกิดความสะดวกสบาย ให้ก่อเกิดความเจริญรุ่งเรือง มีความสงบร่มเย็นมีความสุขกันทั่วหน้าปลอดโรคปลอดภัย นะแล้วก็ พอเราสร้างงานขึ้นมามีผลประโยชน์เกิดขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ประสานประโยชน์กัน ทุกฝ่ายทุกหน่วยงาน ทุกมูลนิธิทุกลัทธิต่างๆก็ได้พึ่งพาอาศัย คือสาธารณประโยชน์นั้นย่อมเป็นที่พึ่งให้กับคนทั่วโลกอยู่แล้วแม้แต่เราสร้างถนนหนทาง สร้างที่พัก ที่พึ่งที่อาศัย คนทั่วไปคนทั่วโลกก็ได้พึ่งพาอาศัยอยู่แล้ว บ่อน้ำก็ดี ถนนหนทางก็ดีนั่นก็คือสาธารณประโยชน์ที่ มหาชนทั้งหลายได้พึ่งอยู่แล้วมันเป็นความสะดวกสบายอยู่แล้ว นี่แหละคือผล ที่เราร่วมกันคิดร่วมกันทำร่วมกันสร้าง เราไม่ได้ แบกภาระเราไม่ได้โยนภาระ ไปให้คนใดคนหนึ่งเรามีความสามารถทำอะไรได้เราก็ทำ นี่คือหลักการอย่างนี้ทำแบบนี้ นี่คือเราเป็นผู้ให้ด้วยหัวใจที่เบิกบาน นี่ทำหน้าที่ตั้งแต่กรรมดีไม่มีตัวตนถ้าเราคิดอย่างนี้ทำอย่างนี้ สังคมทั้งโลกก็จะมีแต่ความสงบ ร่มเย็น น่าจะหายจากความสงสัยได้อย่างหมดสิ้นทุกอย่างล้วนแต่เกิดจากธรรม หรือการกระทำของเราทั้งสิ้นเพราะฉะนั้น ก็หวังว่าพวกคนพวกเราทุกคนจะเข้าใจ แล้วก็ มาร่วมกันคิดร่วมกันทำ ร่วมกันส่งเสริมคนดีให้มีหน้าที่ทางสังคมส่วนความเลวหรือความไม่ดีทั้งหลายก็จะได้ส่งเสริม แม้แต่ คนชั่วทั้งหลายที่อยู่ในสังคมนี้ทุกวันนี้เราส่งคนเสริมคนชั่ว คนเลว ให้มีบทบาทหน้าที่ในสังคมมากจนเกินไปแม้แต่ข่าวสารต่างๆแน่ถ้าเราทำความดี ตอนมันเป็นเรื่องของความวิบัตินะ มันเป็นยุคของมันก็ไม่ว่ากันก็ก็ให้พิจารณาไปนะเราไม่ตำหนิใครก็ น่าจะยุตินะ ด้วยเวลาเท่านี้